มาเยี่ยมไร่ใบบัว ครับตีนเขาที่ราบสูง ครับนวัด
ใช่
ฮาดา ออกรายการตี 10 <laughs> รายการตี 10นะ พาไปดูครับ โอ้ข้าวสวยนะครับนวัด ข้าวสวยเลยแหละเนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับ ไม่มีหญ้าเลย นะครับนวัดของเรากำลังให้อาหาร เป็ดนะครับนวัด อาหารเป็ด แต่ว่าหมูไปเบิร์ดเลยนะครับเนาะ หมูไปหมดแล้ว เป็ดกาบกำลังมา หากินแล้วปั๊บปั๊บ
ปล่อยทุ่งเป็ดปล่อยทุ่ง
ครับ มันออกไข่ไหมครับนวัด
ออก
ออกอยู่เนาะ ครับ
พอฟักไข่ก็ไปเลี้ยงที่บ้าน
ครับ อ๋อ นะครับ ที่ราบสูง ดูครับโอ้ข้าวสวยมากพี่น้อง สวยจริงๆ พูน มีกวางนะครับพี่น้อง กวาง นะเฮ้ยแซ่บคัก แซ่บบ่ แซ่บครับแซ่บครับ